สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ผม อาจารย์ภูลศักดิ์สิริรัตน์วรากุลครับ หัวหน้างานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษาครับ สำหรับประเด็นในวันนี้ที่ผมจะมาพูดกับ ท่านผู้ปกครองนะครับ เพื่อชี้แจงให้ท่านทราบเกี่ยวกับการดำเนินการกิจกรรมในภาคเรียนที่สอง ทับสองห้าหกสี่นี้นะครับ ก็ในภายใต้สถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ ทางงานกิจกรรมเนี่ยก็จะดำเนินการตามประกาศของสบคแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ซึ่งหน้าที่ของงานกิจกรรมในภาคเรียนนี้เนี่ย ในส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการจัดกิจกรรมเข้าแถว นะครับหน้าเสาธงนะครับซึ่งจะต้องทำกิจกรรมหน้าเสาธงเพื่อรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวนักเรียนนักศึกษา แล้วก็การอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับซึ่งในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราจะจัดให้แต่ละแผนกเนี่ยเข้าแถวหนึ่งวันนะครับเช่นวันจันทร์เนี่ยจะเป็นการพิมพ์แมคคาทรอนิกวันอังคารจะเป็นช่างไฟฟ้า วันพุธก็จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ช่างกล วันพฤหัสจะเป็นช่างก่อสร้างการตลาดนะครับแล้วก็ วันศุกร์ก็จะเป็นบัญชีแล้วก็คอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ แต่ในส่วนของนักเรียนทวิภาคีเนี่ยนะครับที่ต้องมาเรียน หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์นะครับก็จะจัดให้มีการเข้าแถวหนึ่งวันในวันที่มาเรียนในสถานศึกษานะครับเช่นสมมุติว่าเด็กการตลาดปวชสองเนี่ยมาเรียนวันจันทร์อังคารก็อาจจะจัดให้เข้าแถวร่วมกันนะครับในวันจันทร์หรือวันอังคารวันใดวันหนึ่งตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็ในส่วนที่สองครับก็คือกิจกรรมลูกเสือวิสามัญสองนะครับสำหรับนักเรียน ระดับปวชหนึ่งทั้งระบบปกติแล้วก็ทวิภาคีครับ เราจะจัดการเรียนการสอนเนี่ยในวันพุธชั่วโมงกิจกรรมซึ่งในภาคเรียนนี้เนี่ย จากเดิมนะครับจะเป็นช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาพอมาเป็นภาคเรียนนี้นะครับก็เลื่อนลงไปนะครับ เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา สัปดาห์ละสองชั่วโมงครับท่านผู้ปกครองแล้วก็ ในเทอมนี้เนื่องจากว่าด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับเราไม่สามารถดำเนินการเข้าค่ายลูกเสือได้หรือรวมกลุ่มคนได้มากนะครับเราก็เลยคิดว่าเราจะให้นะครับ อนุญาตให้ว่าในภาคเรียนนี้ในภาคเรียนนี้เนี่ย นะครับเราก็จะไม่ต้องแต่งไม่ต้องแต่งกายชุดลูกเสือ วิสามัญนะครับแต่ว่าให้แต่งลำลองในการแต่งกายลำลองในที่นี้ก็หมายถึงว่าเมื่อเข้าเรียนวิชาลูกเสือเนี่ยในกรณีที่ออนไซต์นะครับก็จะต้องมีผ้าผูกคอมีวอกเกิลแล้วก็หมวกใบเล่สีเขียวนะครับแล้วก็การเรียนเนี่ยก็มีทั้งออนไลน์และ onsite ซึ่ง ทางงานกิจกรรมเนี่ยก็ต้องดูตามตารางอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแต่ละห้องเนี่ยในเรื่องของจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็ต้อง ล้อไปกับตารางสอนของผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับอีกส่วนหนึ่งครับก็เป็นกิจกรรมอวทครับองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยครับ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็น คนดีคนเก่งของสังคมนะครับก็จะจัดกิจกรรมตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับก็จะมี สิบเอ็ด ดี สิบเอ็ด เก่งนะครับแล้วก็ การดำเนินงานเนี่ยก็ชั่วโมงกิจกรรมเช่นเดียวกับชั่วโมง ตรงกันกับชั่วโมงลูกเสือนะครับก็เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาซึ่งในการทำกิจกรรมตรงนี้เนี่ยนะครับก็ จะดำเนินการโดยคุณครูที่ปรึกษาชมรมวิชาชีพนะครับคุณครูในแผนกวิชานั่นแหละแล้วก็คณะกรรมการชมรมวิชาชีพซึ่งเป็นตัวแทนของแผนกเป็นนักเรียนนักศึกษาในแผนกวิชานะครับร่วมกันดำเนินกิจกรรมให้เป็นไปตามปฏิทินที่ การปฏิบัติกิจกรรมนะครับตามที่งานกิจกรรมกำหนดแล้วก็มอบหมายนะครับอีกส่วนหนึ่งครับเป็นกิจกรรม วันสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเช่นอย่างในภาคเรียนเนี้ยที่เท่าที่งานกิจกรรมได้สำรวจก็คือวันพ่อแห่งชาตินะครับเราก็จะดำเนินการ จัดกิจกรรมนี้ขึ้น ทีนี้นะครับในการประเมินผลเนี่ย มันจะมีผลผ่านกับไม่ผ่าน ซึ่งถ้าตามหลักสูตรแล้วนะครับก็จะมีข้อกำหนดว่า เงื่อนไขของการสำเร็จการศึกษาหลักสูตรเนี่ยในระดับปวชและปวสได้เนี่ยการจะสำเร็จหลักสูตรได้นะครับก็จะต้องมีหนึ่งเงื่อนไขซึ่งเงื่อนไขนั้นเนี่ยก็คือต้องมีผลผ่านกิจกรรมทุกภาคเรียนอย่างปวชเนี่ยจะจบปวชได้กิจกรรมเนี่ยหกภาคเรียนก็มีหกตัว นักเรียนต้องมีผลผ่านทั้งหมดปวส สี่ภาคเรียนก็ต้องมีผลผ่านกิจกรรมทั้งหมด นั่นเป็นเงื่อนไขแต่ในกรณีที่มีผลมผหรือไม่ผ่านกิจกรรม นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ งานกิจกรรมเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ว่าอย่างเช่นนักเรียนระดับปวชหนึ่งเนี่ย ที่เรียนลูกเสือเราจะแบ่งการคิดเป็นสองส่วนครับก็คือ ถ้านักเรียนมาเข้าแถวนะครับในกองแรกเนี่ยก็คือในกองแรกเนี่ยเด็กเข้าแถวนะครับอย่างน้อยสิบเอ็ดครั้ง สิบแปดสัปดาห์เข้าแถวหนึ่ง อ่า หนึ่งวันต่อสัปดาห์เนี่ยซึ่งผลผ่านเนี่ยมันจะเกณฑ์การประเมินจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเด็กต้องมาเข้าแถวอย่างน้อยสิบเอ็ดครั้ง ในการร่วมกิจกรรมนะครับลูกเสือเนี่ยแล้วแล้วก็ต้องส่งงานครบตามที่ได้รับมอบหมายเนี่ย นะครับถึงจะมีผลกิจกรรมประเมินผ่าน ในส่วนของนักเรียนปวชสองสามนักศึกษาปวสหนึ่งสองนะครับก็จะมีเกณฑ์เหมือนกันก็คือว่า คุณจะต้องมาเข้าแถวสิบเอ็ดให้ได้อย่างน้อยสิบเอ็ดครั้งนะครับเข้าร่วมกิจกรรมชมรมวิชาชีพในวันพุธนะครับสิบเอ็ดครั้งนะครับ รวมกิจกรรมเนี่ย นะครับสองกิจกรรมรวมแล้วต้องมีผลผ่านทั้งคู่ มันก็มีกรณีนี้เหมือนกันครับเช่นว่ากิจกรรมอวทผ่านหรือลูกเสือผ่านแต่ว่ากิจกรรมเข้าแถวไม่ผ่านตรงนี้ผลจะกลายเป็นมผนะครับเด็กจะต้องผ่านต้องมีผลผ่านทั้งสองกิจกรรมหลักๆเลยคือเข้าแถวถ้าเป็นปวชหนึ่งต้องผ่านลูกเสือถ้าเป็นปวชสองสามปวสหนึ่งสองจะต้องผ่านกิจกรรมอวท นะครับต่อมาครับแล้วในกรณีที่ตกนะครับก็จะมีการจัดซ่อมให้เพื่อให้มีผลผ่านกิจกรรมเพื่อจะได้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรนะครับตรงนี้เนี่ยงานกิจกรรมก็จะ มีการเปิดซ่อมเราจะประกาศผลผ่านไม่ผ่านกิจกรรมเนี่ยในสัปดาห์ที่สิบแปดของการเรียนการสอนนั่นคือสัปดาห์สอบ นะครับพอเปิดมาสัปดาห์ที่สิบเก้าเนี่ยนะครับก็จะจัดให้มีการซ่อมกิจกรรมเกิดขึ้นนะครับโดยที่จะมีค่าซ่อมกิจกรรมนะครับซึ่งเก็บตามระเบียบของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ย เราจะจัดเก็บที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อการแก้กิจกรรมหนึ่งตัวนะครับ การแก้กิจกรรมเนี่ยเราจะเปิดทั้งหมด สองครั้งนะครับในครั้งแรกเราจะให้แก้กิจกรรมหนึ่งตัวโดยใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนในช่วงปิดภาคเรียนหนึ่งนะครับปิดภาคเรียนที่หนึ่งก็ประมาณเดือนกันยาตุลานั่นคือการซ่อมกิจกรรมครั้งที่หนึ่ง ในส่วนการซ่อมกิจกรรมครั้งที่สองครับจะเกิดขึ้นก็คือ ในช่วงของการปิดภาคเรียนภาคฤดูร้อนนะครับก็คือ ช่วงประมาณเดือนกุมภามีนาเมษายาวไปพฤษภาถึงสัปดาห์ที่สองนะครับเราจะจัดให้แก้กิจกรรมสองตัวนะครับแล้วก็แต่ละตัวนะครับกิจกรรมหนึ่งตัวจะแก้กิจกรรมใช้ระยะเวลาประมาณสี่สัปดาห์แต่ตีคร่าวๆก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็เงื่อนไขในการซ่อมเนี่ยก็จะจัดตามความเหมาะสมกับสถานการณ์ต้องเรียนผู้ปกครองแบบนี้นะครับว่าการจัดกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยทางวิทยาลัยเนี่ยคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญเพื่อให้พัฒนาผู้เรียนเนี่ยให้เป็นคนดีคนเก่งของสังคมนะครับฝึกการมีน้ำใจมีจิตสาธารณะการไม่นิ่งดูดายมีความรับผิดชอบต่อตนเอง แล้วก็ต่อผู้อื่นการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเงี้ยซึ่งผมมองว่าเป็นรากฐานที่สำคัญซึ่งพื้นฐานของสังคมตอนนี้ต้องการให้มันเกิดขึ้น ซึ่ง วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีเองโดยงานกิจกรรมเนี่ยก็จะดำเนินกิจกรรมที่จะปลูกฝังผู้เรียนนะครับวางรากฐานในสิ่งที่ดีงามให้เขาเป็นคนดีคนเก่งของสังคมต่อไปหากท่านผู้ปกครองนะครับมีข้อสงสัยประการใดเนี่ยในเรื่องของกิจกรรมเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ผมนะครับอาจารย์พูนศักดิ์ศรีรัตน์วรากุลหรือว่าที่งานกิจกรรมครับทางงานกิจกรรมก็ มีความยินดีที่จะรับฟัง นะครับ ต่างๆข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งนี้ก็ท่านผู้ปกครองถ้ามีติดอะไรเนี่ยก็สามารถติดต่อที่งานกิจกรรมได้โดยตรงนะครับก็ในส่วนของงานกิจกรรมก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ